โอมภวัตตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ต้นสังกัดแจ้งเลื่อนงานแยกกักตัวแบบที่บ้านแล้วค่ะทำเอาแฟนๆแห่ส่งกำลังใจกันยกใหญ่สำหรับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างโอมภวัตจิตสว่างดี หลังได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และผลออกมาว่าพบเชื้อค่ะ โดยแพทย์ได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียว ล่าสุดได้แยกทำการกักตัวที่บ้านแล้วนะคะ ส่วนงานจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดีค่ะโดยทางต้นสังกัดของหนุ่มโอมก็ได้แจ้งผ่านอินสตาแกรมโดยระบุว่า gmmtv ขอแจ้งให้ทราบว่า โอมภวัตจิตสว่างดี นักแสดงในสังกัด gmmtv ได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดย เอ ที เค ผลออกมาเป็น positive ในวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียว จึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้าน หรือ Home Isolation เพื่อติดตามอาการและรักษา รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป ทางโอมและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมาให้ทุกคนเฝ้าระวัง เพื่อสังเกตอาการของตัวเองแล้วล่ะค่ะ โดยงานทั้งหมดของโอมจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดีค่ะ